หนูดี Are you okay?
No.
Hello หนูดีคลิปนี้จะรีวิวเจ้าหนูดีนะคะ <laughs> รีวิวน้องหนูดี ลูกหมาจร จากเด็กวัดป่ากลายมาเป็นเด็กบ้านๆนะคะ
Okay.
ดูหน้าตาเขา ถือว่าเป็นหมาวัดลูกหมาจรที่หน้าตาดีใช้ได้เลยนะ ให้ดู เดี๋ยวให้ดูหน้าเขาดูผู้ดีผู้ดีนะ <laughs> มีความสมมาตร <laughs> ดูซ้ายขวานะ เหมือนใส่แว่นตาดำ <laughs> สมัย วัยละอ่อนนะอายุ2 เดือนที่เป็น ขี้เรื้อนเต็มตัวนะคะอยู่ที่วัดป่าศิลาวิเวก ก็ ตกกระไดพลอยโจรจับพลัดจับผลูได้พามาเลี้ยงไว้ ก่อนหน้านั้นก็พาไปรักษาขี้เรื้อนนะ <laughs> ทั้งฉีดยาทั้งซื้อยาเม็ดแพงๆมาให้กิน ตอนที่มาใหม่ๆเนี่ยโอ้โหหล่อนก็สาหัสอยู่นะครับผิวนี่ เป็นขี้เรื้อนเปียกนะ ด้วยความที่เขาเป็นตั้งแต่เกิดและภูมิต้านทานเขาก็ไม่มีเนาะเขาไม่ได้วัคซีนอาศัยอยู่วัดนะคะแม่เขาเป็นหมาจร พร้อมๆโซๆอยู่ในวัด หมาเด็กที่ไม่ได้วัคซีนตั้งแต่เกิดเนี่ยเขาก็จะภูมิต้านทานต่ำอยู่แล้วก็เป็นขี้เรื้อนจากตัวไรนะหนูดีหนูดีน่ะน่ะชอบหนูดีหนูดีน่ะน่ะน่ะ มานี่มานี่อย่าไปยุ่งกับแมวมานี่ลงมาหนูดี come on ชอบไปจองเวรกับแมวแมวกำพร้า3 ตัวมาใส่ใบบุญ แม่ก็หนีหายไปแล้วแมวไม่รู้แม่ไปไหนหนูดี come on อย่าไปยุ่งกับแมวมานี่มานี่แต่แมวก็สู้นะ แมวก็สู้ชีวิตสู้ชีวิตแล้วก็สู้กลับหนูดีนะหลังๆ เขาก็จะขู่นะเขาตัวเล็กแต่เขาก็ไม่ยอม3 รุม 1หนูดีมานี่มานี่ come on อ่ะ sit sit อ่ะ sit sit อ่ะ sit ให้คุณผู้ชมดูหน่อยลูกได้อย่างเดียวได้ sit อย่างเดียวบอกให้นั่งต้องมีขนมนะถึงจะยอมนั่ง ดูสิ ซนมหาซน นะ7 เดือนแล้วยังกัดยังแทะอยู่เลยนะ ตั้ง7 เดือนละอายุอานามหล่อนเป็นสาวแล้วนะหนูดีนี่หนูดีหนูดีนิ่งๆหน่อยเธอ เนี่ยก็ active เล่นอย่างเงี้ยทั้งวัน
หนูดีขึ้นบ้าน Get back home. Come on, come on. เราจะ active ไปไหนนี่หนูดี ไปขึ้นบ้านไปลูกปะ โอเคโอเคโอเคขึ้นบ้านนะมีหาอะไรให้กินปะ Come on, come on. หนูดี good girl ไปไปอือไปฉี่ให้เรียบร้อยไปขึ้นบ้านเร็วๆ
อายุ 7 เดือนแล้วนะปัจจุบันหล่อนก็เป็นสาวแล้วเริ่มมีประจำเดือนแล้วหนูดี
Okay.
come on no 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 อย่าไปจองเวรกับแมวมานี่ หนูดีอย่าไปกวนแมวถ้าดื้อหมามีจะให้อยู่ในห้องเลยไม่ให้ออกมาวิ่งเล่นเลย ดื้อจะกัดจะแทะ ทุกอย่างที่ขวางหน้านะ ฟันเริ่มคมแล้วกัดเจ็บเหมือนกันนะเนี่ย หนูดีเดี๋ยวดูชัดๆดูซิหน้าตาชัดๆดูซิ เนี่ย โงเห้งหล่อนจะดีนะ <laughs> ถือว่าเป็นหมาวัดที่หน้าตาดีใช้ได้เลยนะหนูดีเนี่ย
Okay.
ขนนี่ก็จากขี้เรื้อนนะรักษาก็นุ่มสลวยสวยเก๋นะ <laughs> ดก เงางาม เขาเป็นเพศเมียนะคะแต่ว่ายังไม่ได้ทำหมันนะคงไม่ได้ทำเพราะคงไม่ได้ผสมกับตัวไหน อีกตัว3ตัวที่เลี้ยงข้างบนเนี่ยคง ไม่ได้เจอกันนะ เพราะว่า เจ้าเจฟฟรีย์เนี่ยขี้อิจฉานะเจอหนูดีนี่ไม่ได้เลย จะต้อง <laughs> สูญพันธุ์กันไปข้างหนึ่ง <laughs> ก็เลยต้องให้เขาหลบมาพอให้หนูดีออกมาวิ่งนี่ต้องเก็บเจฟฟรีย์ไว้
Darling แต่ว่านอก
ไอเล่นหนูดี play a bit ชอบวิ่งไปเล่นกับ daddy ชอบเล่นแล้วก็จะวุ่นวายหนูดี
Forget, yeah.
โอเคโอเค cup of tea for you now. Can you share her a bit? ชอบกินขนมกินทั้งวัน ตัวหนักก็เจ้าหนูดีนี่ อุ้มจะไม่ขึ้นละ กินนะอย่ามาทิ้งไว้แถวนี้นะมดจะขึ้นบ้านแบบนี้
Okay.
หนูดีเอ้ย เพิ่ง7 เดือน ไม่รู้จะอยู่อีกนานแค่ไหน <laughs> ฉันตายไม่ได้ <laughs> เพราะฉันต้องดูแลเธอ ต่อไป อ่ะ จนกว่าจะจากกันในวันสุดท้าย
เอาหมาวัดมาอุปการะภาระและหน้าที่ อันยาวนานต่อไป พอแล้วนะต่อไปนี้สาบานได้เลยว่า9ตัวนี่พอแล้ว <laughs> ไม่หวาดไม่ไหวละ ชีวิตติดบ่วงนะไปไหนก็ไม่ได้ โอเคไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะค่อยกลับมาเจอกันใหม่หมูกี้แฟมิลี่วันนี้ลาแล้ว บ๊ายบาย
Okay.